เราอยู่ที่ สะหวันนะเขตประเทศลาววันนี้
สะหวันนะเขต ลาวเจริญเด้อ
ซี่โครงไดโนเสาร์
โอ้
ไข่เป็ดเวียดนาม สบายดีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนกับอามอก็จะพา ไป ตอนนี้เราต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะคะ
เราอยู่ที่
เราอยู่ที่ สะหวันนะเขตประเทศลาว วันนี้พาอามอกมาเที่ยวสะหวันนะเขต แล้ววันนี้ก็คือนอน เราพักอยู่ที่สะหวันนะเขต1คืนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แคมของ
ริมโขงนะคะ
ริมโขง ภาษาลาวเรียกว่าแคมของนะคะ ก็จะไปเดินถนนคนเดินที่สะหวันนะเขตนะคะ ก็จะมองฝั่งนั้นก็จะมองเห็น
มุกดาหาร
มุกดาหารฝั่งไทย ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะหวันนะเขตนะคะ ห่างแค่มีน้ำโขงกั้นกลาง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตอนเย็นๆริมน้ำโขงกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าที่พักนะคะว่าเป็นยังไงบรรยากาศดีมาก นี่ ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้ว ที่มาพักอยู่ที่สะหวันนะเขตนะคะ ก็คือชื่อว่า โรงแรมแสนสบายใหม่นะคะ ติดริมฝั่งโขงเลย นี่ ติดริมฝั่งโขง ตรงนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันใกล้กับ แหล่ง ของกินร้านอาหารต่างๆ แล้วก็จะสะดวกสบาย โอ้บรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำโขง สะหวันนะเขตมุกดาหาร โอ้ สวยงาม ตามท้องเรื่อง
หมูกระทะ
เฮ้ยหมูกระทะ แต่เขาไม่เรียกหมูกระทะนะเขาเรียกชิ้นดาดกินไหม
เหรอ
ใช่เขาเรียกว่าชิ้นดาด
เดี๋ยวเราจะมากินหมูกระทะนะ แจ่วฮ้อนก็มี
จะเป็นโซนร้านอาหาร
อันนี้หอยโข่งอันนี้หอยเชอรี่น้องเชอรี่อันนี้นะ
อันนี้หอยโข่ง อันนี้น้องเชอรี่ อันนี้หอยโข่ง
จะกินอะไรไหม
น้องลิลลี่อันนี้นั่น <laughs> อันนี้หอย
เอา
หอยโข่ง
โข่ง แม่หอยโข่งตัวนี้
เขาเกณฑ์ทำยังไงเขาทำยังไงกิน
เขาก็จิ้ม
จ้ำกับน้ำ
ยำนะยิ้ม
ไม่ได้ยำ
แจ่วขิงมีน้ำจิ้มแจ่วขิงให้เด้อ
มีน้ำจิ้มให้ อันนี้จะเป็นยำ อันนี้จะเป็นยำทุกอย่างก็จะมีข้าวผัดอุ้ยนี่มีรถทักฟู้ดทักด้วย
ปลาหมึกย่าง ฟู้ดทักด้วยโอ้โห มีเบียร์ เอออันนี้ก็มี
ก็เหมือนเนาะคล้ายๆแบบ
เหมือนไทย
เหมือนที่บางแสนอะ
เออ ข้างในก็มีเหรอ
ตรงนี้นะคะเหมือนเห็นแบบว่า เหมือนหนูเห็นอยู่ใน ในเพจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละที่แบบว่ามีพี่คนหนึ่งทางฝั่งไทยมาจัดสวนให้ที่ ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับลาวเจริญนะคะ สวนก็จะสไตล์แบบว่า น่าจะลาวเจริญการ์เด้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตรงเนี้ย ที่มันจะมีร้านอาหารด้วยนะคะตรงนี้ร้านอาหาร
อืม
หนูก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันน่าจะเพิ่งเปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าทุกอย่างยังใหม่หมดเลย มีต้นหมากกระบกด้วยไง รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่แรกในสะหวันนะเขตที่จัดสวนออกมาแบบสไตล์
โมเดิร์น
กึ่งๆ แบบ ผสมผสานไม่ว่าจะเป็นแบบ ต่างประเทศหน่อยๆเนาะแต่ว่ามันเหมือนไทยอยู่เหมือนกันเนาะออกสไตล์แบบเนี่ย สวยมาก แล้วอาจจะข้างบนนะคะข้างบนนั้นก็จะเป็นร้านอาหาร
อาหารนั่งชิวนั่งอะไร
นั่งชิลแล้วก็มีแบบว่าอาหารก็จะมีแบบยุโรปลาวไทยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้จะเป็นตลาดลาวเจริญจะมีของกินของขายหลายแฮงทางในเดี๋ยวจะพาเข้าไปย่างเบิ่ง
อ่านป่ะ ไป ไอ้นี่ไข่กระด้ง
นี่ไข่แบบนึ่งใส่แบบนี้เลยอ่ะ
20 บาทมั้ง
ไป
ไส้กรอกน่าอร่อยนะ บาร์บีคิวก็มี
บาร์บีคิว เฮ้ยไข่นกกระทา นี่เคยกินไข่เป็ด
เขานึ่งอย่างนี้เลยนะ
ไข่เป็ดเวียดนาม
ไส้กรอก
ติ่มซำ
ติ่มซำก็มีขายแบบนี้เลย
เกี๊ยวซ่า
อ๋อ เอ๊ะเจนนี่ต้มตำก็มี กลิ่นแบบ พาน้ำลายไหลจริงๆ
อุ้ยแกง มีซี่โครงไดโนเสาร์
โอ้ น่ากินนะ
ซี่โครงไดโนเสาร์
คืออะไร
ทะเลถัง
ซี่โครงหมู คืออะไรเนี่ย ซีฟู้ดเหรอ ทะเล
ทะเลถัง
ถังอ๋อทะเลถัง
น้ำฟ้า นางฟ้าหงายหลัง
คือ เมนูนางฟ้าไงล่ะกุ้งไงหลัง
อ๋อแบบเขาแบบ แบบว่าตั้งชื่อให้แบบโดดเด่น
ตั้งชื่อให้มันดูน่าสนใจนี่ก็จะเป็นซี่โครงหมูแหละแต่มันชิ้นใหญ่
ตอนแรกนะ ซี่โครงไดโนเสาร์หนูอยากกินเลยแต่ยกโลก
มันน่าจะเป็นซี่โครงหมูแต่ชิ้นใหญ่ ของ gift shop
มี เอ้ยเหมือนตลาดนัดเลยอะ
ให้เด็กเล่น นะ ขนาดนี้เป็นวันจันทร์นะ ก็ยังมีของขาย เหมือนตลาด นัดเลียบด่วนตลาดรถไฟเลยนะนี่ feel ประมาณรถตลาดรถไฟที่
ประเทศไทยอะ
ประเทศไทยแบบนี้เลย แบบนี้เลยตลาดรถไฟ
โอ้ นี่สะหวันนะเขตด้วยถือว่ามีเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่า
ไม่เคยเห็นเจนนี่ไม่
ถ้ามาเที่ยว สะหวันนะเขตหนูก็แนะนำเลยตอนเย็นๆนะคะประมาณ
5 โมงเย็น
5:30
เจนนี่ไม่เคยมาตรงนี้เหรอ
ยังมา
หรือว่ามันของยังขายไม่เยอะ
ตอนเคยมาครั้งหนึ่งตอนเคยมาครั้งหนึ่งกับต่อยตอนนั้นน่าจะเพิ่งเปิดใหม่ๆแล้วของยังไม่ได้เยอะเท่านี้แต่นี่คือของเยอะมาก
นี่มีร้านเลยนะอ่านว่ายังไงโซดีโชคดี
โชคดีสุโชคดีสุกี้
โชคดี โชคดีสุกี้
ลักกี้สุกี้นั้นหรือเปล่า
เออคล้ายๆกันนะ เมนูเขา นะ
โชคดีซุกี้บุฟเฟ่ซุกี้ 100,000 169,000 169,000 กีบต่อหนึ่งคน
นะ
อีซี่มาร์ท
ใช่ มินิมาร์ทแฟมิลี่มาร์ท
มินิมาร์ทใช่
นั่นแหละ แฟมอีซี่มาร์ท มีแต่ของคนไทย
ตลาดขายของกินอยู่ที่สะหวันนะเขตถ้ามาก็คือตรงนี้จะเรียกว่าลาวเจริญนะคะลาวเจริญแล้วก็ริมโขง ฝั่งสะหวันนะเขตแล้วก็จะมองเห็นมุกดาหารของกินเยอะมาก เยอะมากแต่ว่ายังไม่รู้ว่าราคาจะยังไงนะคะ
มี เมื่อกี้เห็นส้มตำน่ากิน
ข้าวเหนียวมะม่วง
กับข้าวเหนียวอู้ข้าวเหนียวขนุนนะน่ากินนะ
ขนุน
ข้าวเหนียวขนุน
นี่อันนี้เรียกว่าเฉาก๊วยแท้
เออ ข้าวเหนียวโหน่ากินทั้งนั้นเลยนะ
อุ้ยอันนี้ ข้าวโพดอบเนย สลัดลาว
สลัดลาว
สลัด
เออ เราจะลองสลัดลาว มันต่างกันยังไง อันนี้คืออะไรอันนี้ก็อะไร
อันนี้ก็คือเป็น
เมี่ยงดิบ
เมี่ยงดิบ30,000 กีบ แล้วก็สลัดเย็น สลัดโลก็คือจำเป็นน่าจะเป็นตัวนี้ ปูอัด
เอาอะไร
อันนี้เมี่ยงดิบอันนี้เมี่ยงดิบ
เอาอะไร
แล้วก็สลัดเย็นตัวนี้สลัดเย็น
สลัดเย็น อันนี้มันเป็นเนื้ออะไร
อันนี้เป็นหมู
อันนี้ไก่
อันนี้น่าจะเนื้ออกไก่ใช่ไหม
เอานี้ไหม อันนี้คืออย่างไง
อันนี้ขนมบาบิน
ฮะ อ๋อบะบิ่นปกติเอาอันนี้นะเอาอันนี้มา
เอาอันนี้
สักบาท
อันเอาตัวนี้ ไป50 กีบ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 90 บาท80หรอ
จักบาท
กล่อง 20,000 กีบ
เท่าไหร่
20,000 กีบกับประมาณเท่าไหร่40 บาทหรอ ประมาณ40 บาท เดี๋ยวเงิน100,000เงิน100,000ซื้ออะไรได้บ้าง หอมมากก็สามารถที่จะขอได้ขายใบละ3,000
เหรอ
กีบ แบบเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่แบบเราอยากกินก็คือ เช่นว่าอันแนวกินก็เจ้าน่ะคล้ายๆกันกับไทยเลยได อันนี้จะเป็นยำสลัดยำสลัดแบบลาวคือเขาเจ้าเอิ้นว่ายำสลัดเย็น อันนี้ราคาอยู่ที่อัน 50,000 กีบ 50,000 กีบนะคะ ก็คือถ้าเป็นเงินไทยประมาณ76 บาท อันนี้ เป็นเห็ดปิ้ง ตัวนี้จะเป็นแบบออริจิกับเห็ดเข็มพันกับ สามชั้นนะคะ อันนี้ทั้งหมดก็คือ50,000 กีบก็เท่ากับตัวนี้ก็คือประมาณ76 บาท ไทยนะคะ อันนี้เป็น ดักแด้คั่ว เงินลาวประมาณ20,000 กีบ 20,000 กีบประมาณ40 บาทไทยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอันตำซั่วเส้นหมักหุ่งกับข้าวปุ้น แบบลาวเลย อันนี้จานละ30,000 กีบ เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่เนาะประมาณ50 บาท ประมาณนั้น หาเอ้ย45 บาท ประมาณ45 บาทไทยเด้อ แต่กะอันนี้ไผเคยกินแน่ <laughs> เจนหมากแห้งน่ะ เขาเจ้าเอิ้นว่าไข่ลูก ไข่เป็ดเวียดนาม มันเป็นแบบ ถ้าเป็นตั้งแต่ข้าวพ่อแม่เฮาน่ะเขาเจ้าเอิ้นว่าไข่จังหังน่ะบ่
ไข่ห่าง
ไข่ห่างหังน่ะเออแม่นแม่นเพิ่นก็จะกินกับนี่ ก็จะกินกับตัวนี้เป็นพริกไทยเกลือ อันนี้จะเป็น
ผัก
ผักแพรว เดี๋ยวให้อามอกลองเบิ่งว่าเราสิกินได้บ่
อาหารละ
ซื้อมาสองหน่วย อันนี้นะหน่วยละ8,000 8,000 กีบ
บาท
ไข่เป็ดเวียดนาม ไข่บอกง่ายๆอ่ะถ้าลาวเพิ่นจะเอิ้นว่าไข่ลูก ลูกเป็ด ไหว้พญานาคกลางคืน
มีวันจันทร์
นี่วันจันทร์
มีวันพฤหัสพยา
นี่วันพฤหัส
ถ้าอะไรเขาเรียก70,000 กีบ
30 50 บาท
50 บาท
50 บาท
เดินไปก่อน ตามวันเกิด นี่พญานาค วันนี้50 บาท
หลังจากที่บูชาพญานาคแล้วเพิ่นก็จะมีด้ายแดงมาให้ผูกแบบนี้ เช่นว่าคือกันกับคล้ายๆอยู่ฝั่งไทยอยู่ทางมุกดาหารหั้นนะอยู่ภูมโนรมนะเจนเคยไปกับอามอกเทื่อหนึ่งเพิ่นก็มีด้ายแดงมาให้ผูกแบบนี้แหละ แต่ว่าในด้ายแดงนะเพิ่นจะให้เขียนชื่อแต่เนี่ยเจนน่ะบ่มีบิกหรือบ่มีปากกามาเขียนเจนก็เลยบ่ได้เขียนเจนก็เอามาผูกแบบนี้ ซึ่งหลายแฮงด้ายแดงที่แบบผู้คนมาไหว้ขอพรหั้นนะแล้วก็มาผูกไว้บ่อนนี้นะซึ่งแบบโอ้โหจนบ่มีบ่อนสิผูกหั้นนะเพราะว่าหลายแฮงลานพญานาคบ่อนนี้นะจะอยู่ติดกับแคมของฝั่งสะหวันนะเขตเลยเด้อแล้วก็ฝั่งนั่นฝั่งอีกฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของประเทศไทยมุกดาหารนั่นเอง ตอนที่เจนมานะจะเป็นตอนกลางคืนแล้วก็เลยว่าบ่ได้เห็นวิว เจนก็เลยบ่ได้ถ่ายวิวแม่น้ำโขงให้เบิ่งเพราะว่าถ้าถ่ายมันก็สิมืดหั้นนะเพราะว่ามันแบบเป็นตอนกลางคืนหั้นนะตอนที่เจนมาน่ะจะประมาณ 3-4 ทุ่มแล้ว หลังจากที่พากันไห ขอพรเรียบร้อยแล้วก็สิพากันขึ้นไปนอน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ